มันมีสองกุก
ไหนนกหลิวเจ้าพุทโธอยู่ไหนเจ้าพุทโธตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ นี่นาโคกแฮกันเลยมายาม อาจารย์เสน่ห์ครับ วันนี้ก็มาชมนกเพิ่นเนาะครับผม แล้วก็มาเอาความรู้นำของอาจารย์เสน่ห์ การดูนกหลิ่วตัน ดูนกสามกุก สี่กุกมาเบิ่งนำกันครับ เพราะว่าอาจารย์เสน่ห์เพิ่นจะ เผยความรู้นกหลิ่วตันเป็นยังไง ว่าตันแท้มันเป็นยังไงตันปลอมเป็นยังไงพี่น้อง เราก็ค่อยไปรับชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ
สองตัวขายไป 2,000
สวัสดี หน้าโคนแฮโอ้ ตัวนี้สวยมากเลยนะเนี่ย มันหลุดกรงเขาหรือเปล่าตัวนี้เนี่ย
แล้วก็มันคงจะหลุดโค้งน่ะมันมีกำไรมาเลยอ่ะ
ฮะ
เห็นไหม
เขาแบบนี้เขาเรียกนกอะไรครับตัวนี้เนี่ย
กำไร
เขาเรียกนกเกล็ดแก้วหรือนกอะไร
เจ็ดแก้วสิหายาก ที่เหี่ยวแบบเหี่ยวนกเขาอ่ะ
อืม
บินไปเนี่ยนี่อย่างเงี้ย แตกหึ่มเลยมันบินไปอ่ะพอบินไปรวบเนี่ยแตกหึ่มไปหมดหนีหมด
อื ม มันคล้ายแล้วนกเขาใช่ไหม
มันเหมือนอีเหลวอ่ะ
เหรอ
บินไปมันขาวเหมือนอีเหลวแล้วมันนึกว่าไปเจอไปกินมันมั้ง <laughs> วิ่งหนีหมด
เออมันก็สีแปลกๆแล้วแต่เนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ย
ไม่ค่อยมีอ่ะ
มันหลุดออกมาใช่ไหม
มันคงจะหลุดออกมานะมองดูแล้ว มันมีกำไรมาเลยอ่ะ
ผมนั่งมองอยู่แต่ผมว่าตาเหน่ได้มาจากไหนอีกตัวเนี้ย
4 เดือนได้มา4 เดือนนู่น ได้มา3 เดือนฝ่าแล้วก็3ก็4นั้น วันนั้นติดมา4 ตัว ได้มาจากของใหม่
เนี่ย
มันเอาลูกผสมมาต่อมันจะเข้าหาอะไรอ่ะ
ลูกผสมในตัวเนี้ย
แบบทีๆอย่างเงี้ยสีใหญ่เงี้ยมันก็ไม่เข้านี่เอาลูกผสมไปต่อด้วยนะ
ครับ ตัวนี้นะครับ
อ๋อลูกผสมเสียงใหญ่
เพาะไว้ใช่ไหมครับผม
เนี่ยคอกแรกเนี่ย คอกแรกเพาะไว้
อ๋อ
แล้วไข่2 งวดเสียหมดแล้วนี่ เนี่ยไปซื้อมา1,500 สีขาวอ่ะ
อ่า ครับ
เสียงใหญ่ ซื้อมา1,500
ตัวนี้กี่กุกนะ สี่ครับสามไปหาสี่ใช่ไหม
3 ไปหา4
โอ้สวยๆตัวนี้
ไม่เคยเจอ
ผมก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย
ไม่เคยมีหายาก ตัวแรกเขาว่ามันอยู่ที่เนี่ยอบต.ฝั่งนู้นน่ะ
ที่ไหน
เขาว่ามันอยู่ที่นั่นแต่เราก็ไปเที่ยวไปเที่ยวมาไม่เห็นเจอสักทีมันนั้นไปส่งแฟน
ครับ
มันกินอยู่กลางถนนเลยอ้าวไอ้ห่านี่สวยดีนี่หว่า ถ้ากลับมาต่อ
<laughs> ครับ
ไม่เข้า
อ่า
เอา พอวันสามไปอีกไม่เข้า วันสี่ไปอีกไม่เข้าวันห้าไปเข้ามาร่วม
ครับ
สายไฟอย่างเงี้ยจะตีไม่ตี
ครับ
เอา แฮดไปนู่นบินข้ามฝั่งไปโอ้โหนกไอ้นกเขาธรรมดาแตกหึ่มไม่หมด
มันนึกว่าเหยี่ยวใช่ไหม
โอ้มันนึกว่าเหี่ยว
โอ้
แตกหึ่มไม่หมดบินกลับมาเราต่อสองมเนียดด้วย ไปพาดในบ้านเขาเลยอันนี้ รู้จักเขาที่อู่รถไปพาดขึ้นต้นไม้ยอด แล้วมันเรียกตัวเมียอยู่มันเรียกหารังอยู่
เนี่ย
เออ ตัวเมียไอ้สีธรรมดาอย่างเงี้ย มันแย่งคู่ไอ้ตัวนั้นอยู่ไง
ผมได้ยินผมนั่งดูได้ฟังได้ยินเสียงมันขัน
คู่
สามบางที
3 4 3 4เนี่ยพอเขาตัวนู้นน่ะเนี่ยผ้าลายอ่ะ3
เออเออ
4ตัวนั้น
เอาผ้าลายเป็นนกลูกผสมเรืออะไร
ลูกปลา
ไปได้มาจากไหน
3 4ได้มาจากของใหม่นู่น
เอามาชมนี่แต่นี่เดี๋ยว
เปียวเปียว
เออ
ตัวนี้เปียวดูไปดูนั่นได้เด้อ
ดูได้ใช่ไหม
ดูได้นะดูตรงนั้น
แต่นี่ต้องเดินเข้าไปก่อน
3 4
เพราะว่าแต่นี่เป็นเจ้าของนกถึงจะไม่ดิ้นมาก
มีเนี่ยเชื่องอันนี้เชื่อง ทีนี้เขาว่านอนอยู่ก็บ้านคนเลย
ตัวไหนครับ
ไอเนี่ยนอนอยู่ก็บ้านคน
อืม
นอนบ้านคนรวยมันก่อยาก
เขาไม่ให้ค่อยให้ต่อใช่ไหมตัวนี้
เพื่อนกันด้วยนะเรายังไม่กล้าเลยเมียมันไม่ให้
อืม
เนี่ย3 4
โอ้ ป่าร้อยไหมตัวนี้
เนี่ยป่าร้อยเลยอ่ะ
อืม
วันนั้นได้มา4 ตัว
สามกุกกับสี่กุกนี่นะ
วันนั้นได้มา2 กุก
เออ
2 กุกและ3 กุกและกุกเดียวแต่มา4 ตัว อันนั้น
อืม
ถ้าขายไปตัวละ500นกใหม่เลยนะ 2 กุก
เออเออ
เราจะไม่ให้ มันจะเอาหรือจะว่าไง
อืม
แล้วก็เหลือ ตัว นี้มันมี2 กุก
ไหนนกหลิวเจ้าพุทโธอยู่ไหนเจ้าพุทโธตอนนี้
โทน
เอา เจ้าพุทโธเลยตอนนี้ น้องครับเจ้าพุทโธครับ เนี่ยครับตัวที่เด็ดของตานีครับเจ้าพุทโธ
ชุดนั้น ไปแฝนเอาเลย ขายไปได้1,500เราก็
เจ้าพุทโธตัวนี้ ตัวไหนนี่ตัวนี้
2 กุก โอ้โหตัวนี้ เล่นมันตัวเดียวอ่ะ
ครับ
แต่นี้ก็เล่นตัวนู้นตัวเดียวนะ นั่นน่ะไอตัวที่ว่าไม่ค่อยขันแล้วมัน ไปพลาดน่ะ นาน พื้นต้นไม่ค่อยเอาเท่าไหร่แต่นานถ้าได้ยินเสียงเอาเลย
อืม
พอเอาตัวนี้ไปไหนเหอะเอาตลอด
ครับ
ติด4 ตัว 5 ตัว ติดทั้งนั้นแหละโอ้โหแต่ติดดีจังเลยท่านโซ่
ตัวนี้ให้มันขันอีกดิเจ้าพุทโธตัวเนี้ย นั่นนี่ทำยังไงให้มัน
ไม่ค่อยขันมันจะลองได้ตื่นแล้วไม่ค่อยขันแล้วตรงนี้
ลงปีกเหมือนเมื่อกี้ดิเอาไปตัวใกล้ๆตัวนั้นดิ เอาไปห้อยใกล้กันได้ไหม
ไม่ขู่หรอก มันก็ไม่ขู่มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ฮะ เนี่ย
เนี่ย
ครับนี่ กรงไม้เนี่ยนะ
ของไม้เนี่ย
ครับ
โอ้โหกรงไม้นกของปีกายไปก่อนแล้ว แต่กลุ่มฟุ้งเลยนะ
นกหัวตลาดนี่นะ
นี่หัวตลาดเนี่ยตรงหัวปากทางเนี่ยแต่มันไม่เคยออกสักทีนะ ไม่ได้ออกแล้ว ออกไปสองกุก
ตอนนี้มีสามกุกมีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
สามกุกมันมีสองตัว สามสี่อ่ะมีอยู่สองตัว
เป็นลูกป่าร้อย
ลูกป่าไอ้นี่ลูกป่าร้อยเลยแต่นั่นน่ะไม่แน่นอน
อันนั้นมันเป็นเกล็ดแก้วมันไม่แน่นอนหรอก
ไม่แน่นอน
ให้เป็นผสม
เนี่ยแต่นี่ลูกป่าร้อยเลยเนี่ยไปต่อมาโอ้โหกลุ่ม ไปเที่ยวแรกไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงลูกชายบอกมันอยู่นี่เนี่ยพ่อเชื่อง ไป
ไอ้ที่ว่าไอ้ตัวเล็กไปเจอรังมันไว้เหรอ
ไม่เจอหลังมันอยู่ที่บ้านมันไงมาที่บ้านมันเองป้าพอตามไง
อ๋อ
ทีนี้มันบอก ให้ไปต่อเราก็ไม่เชื่อมันก็ไม่ไปเขาบอกมีคนมาต่อพ่อไม่เข้า
ครับ
เอาลูกผสมมาต่อไม่เข้า
อืม
นี่เราก็ไป เที่ยวแรก ไม่ได้ยินเสียงบอกไม่มีว่ะ
อืม
มันบอกยังอยู่พ่อกำลังกลุ่มเลย เว้นในครึ่งเดือนไปได้ยินเลย
ครับ
ติดสี่ตัว ติดที่เดียวอ่ะสามตัว สองกุกไปตัวสองกุกเข้าไปได้
อืม
สองกุกสิงใหญ่ แล้วก็ติดมันมาแล้วก็ติดกุกเดียวไหมตวง
ครับ
แล้วก็อีกตัวก็กุกเดียว เพราะนั้นขายไป 3 ตัว 4,500
เนี่ย
เนี่ยลูกป้อน
ลูกป้อนเนี่ยตัวไหนเนี่ยตัวเนี้ย
นั่นเนี่ย เสียงไม่ด้อยนะ
อืมใช้ได้เลย
ไม่ด้อย เอาไปต่อสองเที่ยวสามเที่ยวเขาไปเป็นนกต่อไปแล้ว อยู่นู่นในสะเลาแขกนู่น
อืม
เอาไปแล้ว มาอยู่ได้สักเดือนนู่นเขาก็ไป1,500มาก็ชอบ แล้วคู่ไหมตัวอ่ะลูกป้อนตัวนั้นไม่อ่าง แต่เสียงไล่ๆกันเนี่ย เอาไปแฝน แล้วบอกจะไม่ขายจะไม่ทำนกต่อเขาแฝนประกอบต้นไม้มันเอาเลยอากาศร้อนอย่างนี้
แต่นี่พวกนกหลิวนกอันนี้พวกนี้เป็นยังไงนกหลิว
หลิวก็ไม่มีกุกนะวันนั้นก็แหกไปสักตัวไม่มีกุก
ฮะ
วันนั้นก็ไม่มีกุกแหกไปสักตัว
เนี่ย
อยู่กรงนู้นแหกไปแล้ว
ไปได้มาจากไหน
ดักติดไข่นกพื้นบ้านแล้วนี่แหละติดไข่
อ๋อ
โยนไม่มีกุกก็กลุ่มฟุ้งเลย
ดูวิธีนกหลิวเนี่ยเราดูตรงไหนมันเนี่ยเราดู
หลิวมันพอมันโยนมันจะไม่ใส่กุก
ไม่ใช่ดูพวก ดูพวกหัวพวกลายอะไรสนับปีกแบบไหนดูอะไร
มันดูไม่ออกหรอกพวกหลิวมันต้องโยน
ตาม
แล้วเราจะรู้
ตามประสบการณ์ตาเหน่ไหม
ถ้าหลิวแท้เดี๋ยวแขวนใต้กระไดอ่ะ
ใช่ไหม
ถ้าไม่หลิวแท้เดี๋ยวโผล่ เดี๋ยวใส่กุกเลย
แขวนใกล้อันใดแบบไหนตาเหน่เอาไว้ใต้อันใดเหมือนเราเอาขึ้น
อะไร ใต้กระไดบ้านเราเนี่ย
อ่า
เวลามันขันเอาไว้ใต้กระไดถ้าไม่ใช่หลิวแท้เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวใส่กุกเลยถ้าหลิวแท้ปืนยิงไม่ออก
อืม
แล้วก็ล่องหนหาไม่เจอ
เอาพวกคูหนอะไรตาเหน่
ครูแล้วครูใส่กุกนี่ ครูใส่กุกก็ดี
ครับ แบบไหนตาเหน่พูดให้ฟังนะครูใส่กุก
ครูนกกู้กู้กู้กุกกู้กู้กู้กุก
อ
นี่มีอยู่ตัวหืนึ่งครูใส่กุก
ม
พอครูแล้วครูแล้วลงกุกเลย
ครับ
ครูแล้วลงกุกเนี่ย เขาเรียกครูใส่กุก
อืม
หายากไม่ค่อยมี น้อย
พวกนกเหาะคูพวกนี้ตาเหน่เคยเห็นไหม
ฮะ
พวกนกเหาะคู บินคูเหาะคูอ่ะ
บินครูอ่ะ มีอยู่ตัว หลายปีแล้วเชื่อไหมนี่
ครับ
พร้อมจะลงพเนียดนะมันคูกูกูกูลงมาเลยนะ
อืม
เขาเรียกลองหน
นกล่องหนใช่ไหมตาเหน่
สู้ไปสู้มานกเราหนี
อ๋อพวกนี้เป็นพญานกเหรอตาเหน่
มันพยานกลองหนนะมันมองตัวบินขันเลยนะ
ครับ
นั่นแหละหายาก ได้มาก็ถ้าแม่บางคนสวมก็เดี๋ยวก็หายตัวไป กงไม่เปิด
ต้องแบบไหนมีตัวไหนแก้เคล็ดตาเหน่ลองพูดให้
อะตัวอย่างนั้นมันต้องหาไอ้บางคนสวมหัว
FC ฟัง มงคลแบบไหนตาเหน่
ไอ้ให้พระทำมงคลนะสวมหัวกง
อ๋อสมหัวกง
ไม่งั้นมันก็หายตัวได้
อ๋อที่นี่เขาเรียกนกล่องหนใช่ไหมตาเหน่
ล่องหน นกต่อเราไม่ค่อยสู้หรอกสู้แป๊บเดียว
ครับ
เดี๋ยวก็ไซขนตัวรีบ
อืม
ตรงนี้ ล่องหน
อันนี้เขาเป็นนกมงคลไหมตาเหน่
ก็ดีอ่ะดีดิ
ตัวเนี้ย เป็นสิริมงคลใช่ไหม
มันหาไม่ค่อยเจอหรอก แล้วก็หลิวนี่ หลิวแท้นี่หาไม่ค่อยได้
ครับ
หลิวแท้นี่ปืนยิงข้ามมะคา เฉพาะขนมันยังตันเลยเนี่ยตัดขนปุ๊บเนี่ย
ตัดขนยังไงตาเหน่
ขนปีกมันเนี่ย
ครับ
แล้วตัดมันจะต้องมีไส้ใช่ไหมทุกตัวมา
ครับ
พอตัดปุ๊บถ้ามันตันหมดเนี่ยตันทั้งกระดูกนู่น
อ๋อถ้า
ปืนยิงไม่ออกไอ้พวกนี้
เราตัดขนนะขนมันเนี่ยตาเหน่
ตัดขนตันเลยขนตันติ๊กเลยไม่มีรูเลยไอ้พวกหลิวอะ
อ๋อ
หลิว
มันจะไม่มีไส้คล้ายๆไส้
ไม่มีไส้เลย
อ๋อ
มันจะตันปิดเหมือนเนื้อเราเนี่ยปิดสนิทเลย
นกหลิวใช่ไหมตัวแบบนี้หลิว
หลิวนั่นแหละหลิวตันทั้งกระดูกหนู
อืม อืม
ไอ้พวกนี้มันจะคุ้มบ้านคุ้มอะไรได้หมด
ครับ
ก่อนที่สั่งพ่อก็
อ๋อ
เฉพาะไฟไหม้บ้านแต่ตัวมันไม่ไหม้
ครับ
มันอยู่มันได้มันคุ้มตัวมันเอง ไฟไหม้ตรงนั้นตายหมดตัวมันไม่ตาย
อืม
มันอยู่ได้ หลิว
อืม
ไอ้นั่นหลิวตันน่ะ
ครับ
คุ้มบ้านได้มันคุ้มตัวมันได้คุ้มตัวมันโกงแกงไม่ไหม้พวกนั้นตายหาหมด เป็น10 20ตายหมดมีมันอยู่ตัวเดียวไม่ตาย
อืม
คุ้มได้ บางที อย่างแต่คนนั้นน่ะก็ได้มาตวง เชื่อไหมควายป่ามามันทำรังอยู่ในป่ามา
ครับ
เฉพาะที่รังมันไม่ไหม้ ที่อื่นไหม้หมดเฉพาะที่รังไม่ไหม้มันก็ไม่ตายด้วยเขาได้มา
เป็นรังนกหลิวใช่ไหมนะตะนี่
ไม่หลิวหรือไม่หลิวก็ไม่รู้เขาบอกมันก็ไม่หลิว แต่มันคุ้มตัวมันได้
อ๋อ
เขาบอกเอามาทำลูกต่อหมานที่ผายเลยโอ้โหเสียงนี้ไม่โตแล้ว มาติดคูเดี๋ยวเวลาไม่เอาเขาก็จับมาลูบลูบลูบหลังๆแล้วส่งขึ้นมาเอาผายติดที่ผาย
นกหลิวนี่ใช่ไหม
นะแต่สีเนี่ยลายอย่างเงี้ยแต่ขาวกว่านี่
ทำไมครับ
เชื่อไหม อย่างเราจะไปหาปลาเงี้ยใบขาวเอาปลาสัก10 โลที่วันนี้จนจังไปแป๊บเดียว ได้มาเลย
อืมมันหมานเลยตะนี่
บอก ไม่รู้บอกไม่ถูกตัวนั้นน่ะก็ให้รถเก๋งคันเราไม่ให้ แล้วก็บอกรถเก๋งมาแลกบอกไม่เอา มาซื้อ5,000ให้นา งานหนึ่งก็เราก็ไม่เอา ไปควงเวร3
อืม
วันเขาชนหัวกงไงมันอยู่ในบ้านน้ำแห้งตายโอ้โหเสียดายที่หายเนี่ยฝังอยู่ตรงนี้ โคตรเสียดายเลย
ตะนี่บอกตอนแซมพะเนียดได้พะนี้แซมแซมแซมกี่เส้นตะนี่
3 เส้น
เอ้า ยังไงสามเส้นยังไงไม่เข้าใจอธิบาย
ก็ข้างอีกข้าง2 เส้นอีกข้างเส้นหนึ่ง เวลาเข้าแล้วมันไม่ค่อยหนี
แซมเท้าตรงหน้าพะเนียดนี่เหรอ
เนี่ยข้างๆเนี่ย
เออข้างๆข้างๆข้าง
ข้างๆเนี่ยอีกข้าง
กรงมันน่ะเออ
อีกข้าง2 เส้นอีกข้างเส้นเวลาเข้าแล้วมันไม่ค่อยหนี
เอาแซมบ้างนะนั้นนกป่าจะไม่ตกใจเหรอ
ไม่ตกหรอก เสนียกงไปเลยเวลาก็แซมก็3 เส้น
อืม อันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวของตาหนีใช่ไหม
แล้วก็ไอ้เส้าไม้เหาะอ่ะ เอาไม้คอมันแตกกอกลางกอแล้วเหาะขึ้นไปอ่ะ เศร้า
เศร้า
ถ้าทำเศร้าอ่ะ
เออเออ
นับเลยเป็นตายเป็นตายอ่ะเข้าออกเข้าออกนับเลย พอแล้วพอแค่ไหนเอาแค่เข้าพอก็ตัดเลย
อืมแล้วก็ตัดเลยใช่ไหม เราทำเศร้าที่ว่าต่อนกเขาเนี่ยเหรอ
เศร้าเสียบเนี่ยเศร้าเสียบเนี่ยเสียบพระพเนตรนี่
เออเออเออ ครับ
นั่นแหละ นี่ไม่ได้ออกถึงครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ แต่นี่มีตำราเยอะ
เล่นมาตั้งอายุ12นู่น
เออนั่นแหละถึงมาขอข้อมูลกับตานีเนี่ย ให้เซียนใหม่ก็ได้รู้หน่อย
ตัวนั้นนี่เพื่อ ไอ้บางบัวทองเขาเพื่อเอาลูกผสมมาต่อบ่โธ่มันจะมาเข้าอะไร ขึ้นต้นผูโฟโฟกบอกโอ้ มันเข้าหานกมาเกาะคู มันนก ไม่ได้เล่นไม่ได้
แต่นี่ต้องเดินเข้าไปผมเดินเข้าไปเนี่ยมันดิ้น
ธรรมดา ก็มันไม่ก็อย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยมองดูก็อย่างเงี้ย
นะ เนี่ยตัวนั้นเสียงดีอยู่นะเนี่ยผมได้ยินเนี่ย
แล้วลูกนกมัน
เนี่ย ที่มันขันตรงเนี้ย
ค่อย ลูกนกมันน่ะ
ตอนนี้พวกนี้ตัวไหนบ้างเนี่ยทำดูไปดูหน่อย
ใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ยใหม่ทั้งนั้นน่ะ
ฮะ ฮะ
มีนี่ขึ้นตวงนี่
ไหนตัวมันขึ้นน่ะ
อันนี้ไอ้เนี่ยสีกุกไอ้นั่น
ไหนไม่เห็นตัวนกเลยนี่
นี่ไง
ไหน
คูสิกุกเนี่ย
ไอ้ตัวนี้คู่ใส่กูเหรอ
เดี๋ยว
เอานกคูกุกเป็นนกอะไรนี่ ใช่ใช่ไหม
ได้
แต่คนภาคกลางเขาเลี้ยงอยู่เนาะ
มีนี่เสียงใหญ่อันนี้ของไอ้ตัวนี้ของลูกชายเขาเนี่ย
เออ เออ
ตอนแรกเขาใส่กำไรตัดกำไรทิ้งนะ นกมันได้มา3 ปีแล้วเนี่ยตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เสียงใหญ่ ของลูกชายก็มีอยู่2 ตัวนู่นตัวนี่ตัว
โอ้มาทีไรก็เยอะเหมือนเดิมนะแต่นี่เนาะ
โอ้เยอะนี่ยังซาแล้วนี่ยังไม่ได้ไปหาโอ้แต่ก่อนเต็มไม่หมดกรงเนี่ย
ครับ เอาตอนนี้ฝนฟ้าก็จะมาแล้วกลับแล้วนะครับตอนนี้สวัสดีครับ
อ้าวดี
ครับผม